กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กันเมิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศพบกับช่องบ่าวจ้ำม้ำอีกแล้วเนาะบ่าวจ้ำม้ำก็สิมา มอบของให้น้องธงกับน้องแหล้เนาะอยู่ที่เรือนน้องธงเองเนาะกับป้าบนแล้วก็สาวลาใหญ่ป้าแต่งและป้านางเนาะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องไปรับไปชมกันเลยเด้อ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาครับ ไปรับไปชมกันเลยเด้อ
มาแต่ภูมิมาแต่ผา รับจ้างบอกว่าอย่าง แม่ ไปรับจ้างกันขุดมันให้กับเจ้า
วันเท่าใด
วันเท่าใด
สบายดีเอ้ยเกษา
โดยสบายดี
สบายดีเด้อเอ้ยแสงสาวหลาใหญ่
สบายดี
โดยมื้อนี้ บ่าวจ้ำม้ำแล้วก็ทีมงานบ่าวจ้ำม้ำเนาะเอื้อยแสงครูมีนาเพิ่นยังมาบ่ถึงเนาะก็ ย้านคาเวียกคาหยังนี่ก็สิได้แยกย้ายสบายดีเด้อป้าอุบลน
สบายด้
องธงีป้านางป้าแต่งแล้วก็ แม่น้องธงเนาะ มื้อนี้ก็สิได้มามอบเครื่องให้
ไอ้โน่สบายดีนะแม่ลูก
น้องธงแล้วก็น้องแหล่น้องแหล่ไปไสน้องธง
ไปเวีย
ไปเวียกเนาะเพิ่นบ่อยู่เนาะบ่บ่พักบ่หยุดเนาะ
พักแต่วันอาทิตย์
อ๋อวันอาทิตย์โอเคเนาะ อันนี้ก็สิได้มามอบเครื่องให้ น้องธงแล้วก็แม่น้องธงเนาะ
น้องแหละ
แล้วก็น้องแหล่พร้อมเนาะ มีก็มีไข่มีขนมมีข้าว มียาสระผมมีข้าวเปียกมีหลายอย่างเนาะมีหม้อมีกระทะพร้อมเนาะ
นี่ค่ะ
โน่นั่งลงลูก
สบายดีก่อน
เครื่องอยู่เครื่อง
สบายดีก่อนลูก
สวัสดี
<laughs>
สบายดีแล้ว
เฮ้ย
นะ
โดย อันบ่าวจ้ำม้ำเครื่องนี่แม่นอันมาแต่ทางใดน้อ
อ๋อก็มีผู้ใหญ่ใจดีอยู่ฝั่งไทยเนาะ
โอ้มาแต่ฝั่งไทยเนาะ
แม่วีเพิ่นน่ะ
โดย
อ่าซื้อเครื่องซื้อของให้ก็มีกระทะมีไข่มีหมี่สองแก๊สแล้วก็มีขนมนั่งลงลูก มีชูรสรสดีแล้วก็สไลด์ปลาแดก พริกแห้งเนาะ
ซื้อครบ
มีหลากหลายเลยต่างๆเลย
โดย ถือว่าครบเครื่องเนาะ เครื่องใช้ในเรือนแล้วก็เครื่องอยู่เครื่องกิน
ครบเลยมันแม่นหมักอื้ออีกห้าหน่วยหมักหุ่งอีก
โดย
มีข่ามีขิงมีปลาแดก
ครบเบิด
มีวุ้นเส้น มีข้าวอีกสี่ถุงเนาะ
โดย
ครบ
มีกล้วยแน่
อ่า
ที่แม่เพิ่นให้
กล้วยแน่กล้วย
แม่ ขนมสี่เป็ดเนาะเขาเอิ้นเนาะ
มีโก้ยบ่ลูก
<laughs> ไอ้โน่นั่งลงลูกนั่งลงลูก
มีกล้วยแหน่น้องโน่เพิ่นเว้าเนาะ
อืม เนี่ยครับ
หลายๆอย่างทุกอย่างมีเบิด
เออ ก็ดีใจแหล้วเนาะดีใจแทนน้องเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็น้องแหล่ก็บ่อยู่ไปเฮ็ดเวียกเนาะ เหลือแต่แม่น้องธงกับน้องธงแล้วก็น้องๆเนาะ
โอ้ย ไม่นาน
ยัง สบายดี คุณมีนาก็หาก็มาฮอดเนาะ
สบายดี เดี๋ยวสามีนาสิเขาไปทางในเนาะสบายดีเด้อสองคนเลย
สบายดี
โดยสบายดีเด้อ
สาวเกษานำ
สบายดี
เดี๋ยวสิหาสาวเกษาจับกล้องให้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คือจะว่ากัน
เดี๋ยวยืนนิ่ง
ขอบคุณขอบคุณแล้วไปเจอ
แอคชั่น แอคชั่น
เออบ่ว่าเออบ่ว่านั่น
โอเค
ใจแม่วี
ขอบคุณทางแม่
ก็คือจะว่าวันนี้
อ๋อเด็กน้อยคือมาอยู่หลังเห็น
บ่ว่าไม่ลูก
เห็นอยู่บ่
นั่งดี
มึงมึงกับคนแถวอ่ะมีอีกคนหนึ่งอยู่นี่
เออนั่งลงนั่งลง
พร้อมแล้วบ่ทุกคน
พร้อมแต่โดนเด้
บ่ว่าอันนั้นยายบนเพิ่นฟ้าวจะไปเฮ็ดเวียกเพิ่นต่อเนาะ มาฮอดนี่ก็ให้บ่าวจำม่ำมอบเครื่องมอบของให้น้องน้องธง เอ้าก็มอบเด้อน้องธงกับแม่
เออแม่แม่วิเนาะสิ
สิให้
ให้น้องทงอ่ะ
สิให้
ขอบคุณขอบคุณนะเพิ่นเนาะ
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นเลยบ่หรือว่าจังได
โดยขอบบุญขอบคุณเพิ่นเลย
โดยเนาะก็ขอบคุณขอบคุณเนาะทางอ่าแม่วิเพิ่นว่าเนาะ
โดย
ที่อ่าฝากเครื่องฝากของมาให้ในมื้อนี้เนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้เนาะก็ขอขอขอบคุณขอบคุณเนาะทางแม่วิให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น เดินทางไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อแม่ให้ลูกมาซำใดก็ให้กลับไปหาแม่สิบเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะโดย
ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อแม่ผู้อันซื้อสิ่งซื้อของมาฝากน้องธงก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีตนีต่อไปเป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานต่อไปอีกเด้อแม่วิเด้อสาธุ
บ่จะมั่มก็ขอขอบบุญขอบคุณน้ำแม่วีเนาะที่อ่าได้มอบเครื่องผ่านบาจะมั่มเป็นสะพานบุญให้น้องธงเนาะให้หลายๆคนเนาะ บาจะมั่มก็ขออวยไส้ให้แม่วีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะอยู่ดีมีแห้งตลอดไปเนาะ
สาธุ
แม่น้องธงอวยพรให้เพิ่นแหน่
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่วีเด้อคำเจ็บเนี่ยใดคำคายยามีเด้อ
เพิ่นยังเกินเนาะบ่เป็นหยัง
แม่น้องธงนี่อยากอยากหายหรือดีใจ
หายบ่
เทิงอยากหายเทิงดีใจดีใจหี
เด้อคำเจ็บเนี่ยใดคำคายยามีเด้อเขาเป็นความภูมิใจให้ลูกหลานเด้อสาธุ
ดีใจหลาย
หลายๆเนาะ
สาธุเด้อ
คือบ่เคยได้นะ
น้องน้องธงน้องธงกะน้องธงก็ดีใจอยู่บ่ล่ะ
ก็ดีใจแหล้วที่แม่เพิ่นซื้อเครื่องซื้อของมาให้เนาะ
มื้อนี้มื้อนี้แม่เพิ่นก็ให้น้องมาหลายหลายอย่าง มีข้าวขนม เป็นหมี่เป็นไข่หมูหม้อกระทะเตาเพิ่นให้ซื้อมาให้น้องธงให้มันครบเนาะ
ทุกอย่าง
เออครบหมดทุกอย่าง
อ้าว
มา
มาแล้ว
มาแล้ว
ก็มีอ่า
มาแต่ตัดมันจังวะ
ครบที่ตามแม่สั่งมาเนาะยาสระผมมีข้าวมีไข่มีอันเส้นกระเปียกลาวเนาะนี่มีลูกชิ้น มีอันกากหมูเนาะสิได้เฮาอันมาทอด
ได้บ่มันใส่มัน
บ่ได้กวาด
เงียบๆก่อนลูก
ตัดล่ำมันไว้
อ๋อตัดสิไปปลูก
แม่เป็นปลูกทำแบบนี้อีก
แม่เพิ่นสั่ง
เทคาน
เทคาน
แม่
แม่น
สั่งซื้อให้สองแสนปลาย
แต่ว่าลุงอ่ะลุงแหลกเพิ่นเป็นสร้างให้เนาะ
สบายดีลูก
ป้าก็
ขามีแหละขามีไป
ไอโน่สบายดีเด้อลูก
ตอนบ่เปิดกล้องนะเพิ่นสบายดี
หม้อกระทะตามแม่สั่งใบใหญ่ๆเลย เตาก็ซื้อใหม่
ดีใจบ่แม่น้อง
ซื้อครบ
มอบ
โดย
มอบเครื่องมอบของแล้วก็เพราะว่าแม่มีก็ให้ซื้อมีมาพัดสู่กินเนาะซื้อต่างหากเนาะอันนี้ส่วนของน้องธงเนาะนี่เนาะส่วน <coughs> ผัดไทยเนาะ
จับมีดคือสิหลักเมื่อเนาะเสียงนี่เสียงลูก
ผัดไทยก็สิได้เริ่มดังไทยเนาะอันนั้นก็ส่วนต่างเนาะอันนั้นส่วนต่างของอันอันนั้นมอบให้น้องธงเนาะตัวนี้ก็เฮาก็สิได้ผัดผัดหมี่หรือว่าผัดไทยเนาะแบ่งให้แม่ตู้คำแน่แล้วก็อ่าคนที่อยู่เตาถ่านเนาะแบ่งหลากหลาย
เอาใส่ช่อง
มาแต่ทางใดเจ้า
มาแต่ตัดมัน
ตัดมัน
แม่น
หับจ้างบ่
แม่น
มื้อเท่าใด
จักยังบ่ฮู้
โอ้
มาไว้ที่มดกัน
ที่เฮาแต่นี่เฮาก็สิได้เริ่มซอยกันเนาะซอยกัน
น้ำมีบ่
เฮาต้องเอากระถามาข้างให้นี่
นี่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 เอานะ
อ่า
เอาตู้เย็นเนี่ย
<laughs> กลับเลยบ่
เมื่อก่อน
เอ่อไอ้สมบัติไปทางไหนซั่นอันนี้ก็เริ่มดังไฟเนาะอันนี้ก็เฮาก็สิได้ผัดหมี่
มันมันบ่มีก้านเนาะมันมีก้านแต่ว่ามันเป็นตัวมันเองนะเอาไปเลย
แม่ มันมันกะสิบ่นะบ่บ่บ่ฮัก
หน้าตาก็จริงจังเนาะเครียดเนาะซอยหมูแฮง <laughs> อันนะ
ท่านได้กินข้าวเช้า
เออยังบ่ได้กินข้าวเช้า
อารมณ์แบบแปรปรวน
อารมณ์แปรปรวนในจังเลย
คือมีไข่ทอด
มันนะแค่อันนี้มันก็อันนะ
อันนี้ก็ต้องหั่นหั่นหั่นบางๆทอดใส่
นี่เฮาก็สิเจียวกากหมูไว้ใส่
อันนี้สไลด์
ใส่ผัดหมี่เนาะ
ค่ะแขกไม่ได้รับเชิญนะ
แล้วบ่กินดอกหมูดิบแล้วสิกินอยู่
แต่บ่มีเข่าแน่
ข้าวอ้ายกันนึ่งไว้แล้วอยู่เฮือน
มาเอาไป
สิได้เมื่อส่งรถก็สิได้เอามา
ๆป้ามาเอาเดี๋ยวมันดนเพื่อเจ้าได้กินคำหมดแล้ว
มีบ่ข้าวบ่โดนนะสามสิบนาทีก็นึ่ง
เฮาอยู่เฮือน
มันกันได้มันจะไปโดน
เออวัดจะไล่อีกเด้อแขกไม่ได้รับเชิญนี่
แล้วบ่กินดอกเราเบิ่งซื่อ
บอกกินสตี้
มาดีกว่า
ลองมึงบ่เอาจักตอนบ่
จอยลงจอยลงเหรอน้อง
อย่าซูนเด้อ
มันเป็นเนี่ยมันกินข้าวมากินอาหาร
มันหมักของดิบ
ๆฮะ
อยู่บ้านเมื่อเอิญ
ว่าไปแล้วว่าไปแล้วว่าไปแล้วว่าใส่ลูกไข่ได้เนาะ
เป็นปอบ
เมื่อเอิญคุณหาอะไรไก่ได้แซงเลย
หาอะไรไก่อีก
เมื่อเอิญ
นั่นแม่แล้วเข้าค่ายแล้ว
ไก่
เออเข้าคายแล้วเพิ่น
เมื่อน่ะก็อีดินแล้วก็ไล่ไก่น้อยไก่แนกนะเพิ่นน่ะ
มีดก็บ่จะเข้ากันได้เลย
อันโนถ่ายอยู่นี่แหละมันใหญ่พอสิเมื่อเปลี่ยนรถก่อนถ่ายอยู่นี่เด้อ
ไม่ใช่ใส่สวนจะไปปลูก
เออมันจะเมื่อเปลี่ยนรถเลยซุมข่อยละยางเอาเลยเนาะ
ยาวแล้ว
เสือแล้วไปว่างนะ
ไหวนี่โอ้ปะไหวนี่
มาแก้เก๋นี่แล้วมาแก้ฉัน
ป้าตัวน้ำหอยหอยมันหอยมันเจ็บไปได้ เจ้าก็มาถ่ายตอนเวลาเอาไปขอไปไปนั่นเนาะ เวลา
พอกันได้เลยเด้ค่อยเป็นคนเห็นเจ้าทำมีเข่ามา
มาจิไว้เป็นวันหอยเจ้าเรามีแต่ว่ากี่อ่อน คักแหน่ได้บ้านมันมันหกเลยเราได้เอาแต่ลำมันซื่อ
ไม่ใช่
แล้วนี่ก็กวาดต่ออีก
มันละอะไรกัน
ยังบ่รู้
นี่จะไปเฮ็ดแต่ก่อน
มันก็เดี๋ยวถามมาจากราคาก็เฮ็ดเสื้อก็พันหนึ่ง
คนลงคนว่าสองล้านห้า
โอ้เราเมาเป็นสวน เราเมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจองคุณเจ้านี่
บริษัทเนี่ยนะ ดีกว่าทำงานที่ซื้อ
เฮ้ยซื้อน้ำแข็งมานำแม่เด้อมือเฮือนน่ะ
เฮ็ดเป็นแก่พื้นเนาะเป็นไปคุณมัน
ดังไปเฮ้ยไพ่น่ะ
เด้
เอาคือมีแต่ถ่านคือบ่มีควัน
เนื้อตั้มกูจะดอก
แล้วเตานี่ฮันเบอร์โอกระติบติดคือกันติดสองเลย
จำบ่
มันก็เพิ่มติด
แตงความดันจะขึ้นเลยได้เฮ้ย
เป็นเพียงเฮ้ยเป็นหยังเฮ้ย
จำมาหุ้งกินได้เด้อ
ตำมะฮุงน้ำบ่มาสิฝากมะฮุงโอ้ถามมีดตัวนี้มันขาว
ของใหม่เด้เปิดดูบ่
บ่ค่อยปิดแล้วค่อยจนจบคลิปแล้ว
จะบ่จะไว้แท้เอาไปเรื่อยๆน่ะบ่บ่บ่จักว่าบ่มีคลิปลงกะ
ค่อยบ่ได้มีคลิปลงเมื่อวานนี้ค่อยยังบ่มีเมื่อก่อนค่อยก็อาศัยไล่สดเอาซื่อไล่สดเมื่อวานนี้ค่อยขี้คร้านนั่นทากับแป้งแล้วบ่ได้เพราะมันต้องได้ทาเนี่ยคันบ่ทามันเข้ากล้องมันหน้ามันดำ
แสดงว่ามื้อนี้เฮาก็สวยเป็นพิเศษ
ทากับแป้งใส่
เออมื้อนี้เฮาก็สวยเป็นพิเศษ
สิบนาทีหน่อยโพด
เฮ้ยแช่
ก็เปิดกล้องเลยนะ
ไอ้ละน้อยอันแทนกันก็อัน
เด้นี่แปลว่าเจ้าเป็นนางเอกเลยเจ้าเต็มเต็มๆเลยนี่เจ้ายังเมื่อกี้ขาวเลย
มันบ่ไปไว้เลยก็มันบ่ไป
อันจนถามแล้วเนาะแล้วว่ามันบ่ได้แล้วว่ามันคนละคนเราว่าสิทั้งที่ว่าโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนรัฐแล้วตัวที่ว่าเงินที่เขาจ่ายให้น้องพิมโพยนะอ่าแล้วเราบ่ได้ได้มีแต่ค่าชุดหันแล้วให้ได้ราคาอันอื่นให้บ่ได้
มันน่าที่พาไปใส่วัดเด้อ
เป็นหน้า
วัดป่านักข่าวนี่แหละ
ไงเป็นเป็นมามันธาตุ
เอาไป
คือมีข้าวน้ำเดี๋ยวน้อง
อะไรคือแกะละหมอค้าง
เขาคงสิสิขวมี
สิใส่ให้เพิ่นขัวมีให้เนาะก็แกะเพิ่นแล้วเนาะ
บ่ได้บ่ได้ซื้อมาแย่งนะล่ะซื้อมาเห็น
ไปแล้วแกะไป
บ่ปาก
เพราะว่าสิใส่เพิ่นหาพัดมีให้ก็เลยแกะเพิ่นก็สิแกะง่าย
นี่ได้
มันเป็นของใหม่ๆเลยเนาะเตานี่ก็เตาใหม่
เตากับเตาใหม่
หม้อใหม่
หม้อกับหม้อใหม่
ไม่ทุกอย่าง
คนกับคนใหม่ เฮ้ยน้อง
ช่างผมกับช่างผมใหม่
ผู้ได้ทรงผมใหม่ปะนาง
ได้น้องดีเราลงบ่ดีเลย
แม่น
มาน้องดีเราลงบ่ดี
มันหยังตีคิดฮอดป้าอยู่ตีป้าถือเลยป้าว่าท่านซีมสมหรือหวาน
เบิ่งเฮาสิตั้งกล้องไว้เด้อ
ก็เอามากินนำกัน
เฮารู้สึกว่าเฮายังบ่ได้เข้ากล้องจักบาท
ไม่ได้แพงปลานางได้แพงปลาแตงได้นี่มาปรุง
แม่นแสดงว่าป้านางนี่ส่วนเกินตัวนี่
เดี๋ยวกระเทียมใส่หัวมี
เจ๊นายเสืออะไรอยู่ป่าปะท้องหาป่าบ่ได้สอยเด้อ
กินหัวเจียงบ่ลูก
เฮ็ดทำทาคืออีกเด้อเฮาก็
<laughs> เห็นบ่ว่าถามจะถามไผนั่งอยู่นำกัน เอ้า ฮะมันเมาเหล้า
มันไม่อยากให้คอยเข้ากล้อง มันไม่อยากให้คอยเข้ากล้อง
กล้องจะเมาเหล้าแล้ว แซ่บๆเด้อ มื้อนี้เอาทองมาผากนี่เด้ มื้ออื่นแล้วก็เข้าป่าสงสัยก็เข้าตอนแรกบ่จ้ะ
ยาวเลยชุดสี่
เชิญมา มาเอาไม่เท่านี่เด้อ
เออคือว่าเอามา
เดี๋ยวอาจจะมั่มไปไปใช่ไหม
จะมาเป็นรถ
เมื่อเปลี่ยนรถ
เดี๋ยวผู้เฒ่าคล่องรถเนาะ
เอาสิบแปดก็ได้เนาะ เนาะคำแพง
แล้วแต่
เมื่อไหร่เขาไปมัดมัน
อันนี้ก็สิ ทอดเขียบหมู
ไม่เท่า
ที่อะไรก็จ้างเขามันไอ้เจอต่อไป
ไม่เท่าคำนะกะ ไม่เท่าคำมันก็ช่ำแม่ผู้หนึ่งได้จังเนาะ
เออกะเราและเบิ่งนะให้ คอยยังบ่ทันได้ไปถ่ายนั่นเลย
อ้าวมื้อนี้เงานอนก็มีตีพี่น้องเลย
เจ้าหาซอยไว
นั่งซอยอยู่กับเงานอน
ๆเออนั่งซอยอยู่กับเงานอนเบิ่งปะนางค่ะจักสิจังได้
ปะนางเรา
กำลังอัน
อยู่กับเงาน
สิเอ็นบ่
รับใน
สิเอ็นสิเจียวน้ำมันหมูมันบ่
แม่น
อยากน้ำลูกน้อยเด้ตาถ่านเนาะ
พอแล้วอันกระเทียมนั่น
กินหอดเตาถ่านบ่
พอแล้วแต่ง
ลูกบ่นอลูกบ่รู้นอเอาอยู่เด้
หอมแดงหอมแดง
ต้องแดงหอมแดงเอง
แม่
เออ
กลางคืนก็มันเคลียร์ลูกกันเลยว่ามันรับในเนาะ ผ้าอีโต้เจ้าก็บ่มีบ่
บ่
เพื่อนเจ้าใกล้ก็คือบ่เอามาให้ยืมแหน่เก็บฝาก
ผ้าอีโต้น้องทงกับบ่มีติ
เบิ่ง
ใช้โต้เห็นหยังโต้เห็นบ่
มีผักไหม
อยู่เพิ่นแล้วเขาเขาแม่นว่าคือมือ น้องงามเพิ่นสองเทื่อ